ถึงอ่านเป็นเขียนเป็นนะอาจารย์สองวัน วันที่สามก็จะเป็น ก็จะเป็นอ่านทำนองเสนาะส่วนสองวันนี้ก็จะ คุยกับผมไปเรื่อยๆก่อน ผมก็จะแชร์ประสบการณ์ และก็แชร์ในเรื่องของอของสื่อของอะไรนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันก็แล้วกัน เป็นสื่อเป็นนวัตกรรมเป็นอะไรหลายอย่าง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมผมถือว่าผมจะมาเสนอเป็นเป็นแห่งแรก นั่นก็คือสื่อที่ผมนำไปใช้แล้วเนี่ย เด็ก เป็นหลานของผมเองนะอาจารย์นะ เป็นเอ่อเป็นครั้งแรกที่ผมนำมา เสนอ สาเหตุที่เป็นครั้งแรกก็เพราะว่าเขาเพิ่งจะ เมื่อคืนนี้อาจารย์เมื่อคืนนี้เพิ่งจะถ่ายมาเมื่อคืนนี้จะจะมีอยู่คลิปหนึ่งเพิ่งเพิ่งถ่ายเมื่อคืนนี้เองนะ ส่วนสองสามวันก็ถ่ายมาสองสามคลิป แล้วก็ลงลงไปใน YouTube ลงไปใน Facebook ลงไปใน ของครูสำลี ดอท คอม คนเขาเห็นเยอะเขาก็บอกเอ๊ะมันเป็นจริงหรือเปล่า เพราะลูกหลานของผมเนี่ยแค่ อาจารย์ท่านไหนเคยได้ได้ดูไหมใน หลายๆท่านอาจจะไม่รู้เลยว่าครูสำลี ดอท คอม อยู่ที่ไหนไม่เคยเข้าเลยใช่ไหมไม่เคยเลย อ่านะท่านลองเข้าไปดู เป็นสื่อที่ผม กำลังคิดว่ามันจะเผยแพร่ยังไงจะเอาแบบไหนดี จะเป็นวิทยาทานหรือจะจำหน่ายเพื่อหาเงินคือคือถ้าเป็นวิทยาทานก็จะต้องให้กระทรวงศึกษาธิการไปเลย เขาจะให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ถ้าจำหน่ายก็จะต้องไปไปจำหน่ายตามสำนัก พิมพ์หนังสือต่างๆก็จะได้หลายบาทคิดว่านะ เพราะว่าหลานผมเนี่ยสองปีอาจารย์สองปีครึ่งเท่านั้นเองเขาอ่านได้นะอาจารย์นะ ที่แรกเนี่ยผมให้ผมให้ดูอันนี้เนี่ย ดูแบบคาราโอเกะนี่แหละเพราะว่าเราเราทำแบบครบวงจรนะอาจารย์นะทำแบบครบวงจรคือมีทั้งมีทั้งเนื้อหาสั้นๆมีภาพมีอะไรต่างๆมีเกมมีเพลงมีอะไรเขาก็ดูของเขาไปเรื่อยๆผมก็ไม่คิดว่าเขาจะอ่านได้นะอาจารย์ไม่คิดว่าเขาจะอ่านได้ก็เลยเอาหนังสือใบโบกใบบัวเนี่ยมาให้อ่านดูปรากฏว่าเขาอ่านได้เลยอาจารย์ อ่านได้โอ้ยครู